สวัสดีค่ะ ช่อง Ari Night Story นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปเขาฝากฉันมาบอกว่า EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ มีตัวเลือก 2 กองนะ อันนี้กองที่ 1 กองที่ 2โอเค สถานการณ์ไม่ใช่สถานการณ์พูดผิด คนที่เลือกกองที่ 1อะ ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่มีความร่าเริงสดใส มีความแฮปปี้ในชีวิต เป็นคนที่ใครมองมาก็รู้สึกเหมือนกับว่า เราเป็นคนน่าเข้าหา เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมี energy บวกๆ เป็นคนที่บางทีคนเขาก็คิดว่า เราเคยมีความทุกข์อะไรในชีวิตบ้าง เขาอยากที่จะรู้เหมือนเขาไม่เคยเห็นด้าน dark ๆอะไรก็ตามเลยในชีวิตของเราอะ เราดูเป็นคนที่มีวิถีชีวิตที่ดูเรียบง่าย เหมือนก็เรื่อยๆในชีวิตอะ ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้เป็นคนที่โดดเด่นเวอร์วังอะไรในสังคม แล้วก็ออกดูจะเป็นคนที่ชอบขี้เมา ชอบพูดคุย อาจจะรู้เรื่องราวของคนอื่นๆเยอะ เป็นคนที่อาจจะรู้เรื่องราวของคนนั้นแล้วก็เอามาบอกอีกคนนึง เหมือนเล่าสู่กันฟัง ครั้งหนึ่งเคยได้เจอเพื่อนตอนสมัยมัธยม พอเจอกันไปเจอเพื่อนมัธยมอีกคนนึงก็เอาไปเล่าให้กันฟัง จริงๆแล้วอันนั้นคือภาพลักษณ์ที่คนอื่นเขามองเรา แต่เหมือนกับว่าตัวตนจริงๆของเราอะ เราเป็นคนที่ชอบที่จะคิดมาก ชอบเหมือนคิดเรื่องเก่าๆ เรื่องอะไรก็ตามแต่ที่มันผ่านไปแล้วในชีวิตอะ เหมือนคิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นที่มันผ่านมาแล้ว แล้วในวันนี้คืออะไรๆมันก็ไม่เหมือนเดิม ส่วนถ้ามาถามถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนที่เรามาถามนะ เหมือนกับว่า แต่เดี๋ยวเราจะไปเปิดไพ่ยิปซีขยายต่ออีกทีนึง ถ้าหากให้เดาๆตอนเนี้ย เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่เรายังรู้สึกสับสน ไม่รู้ว่าเราสับสนตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าเรารู้สึกยังไงกับเขา หรือว่าเราอะสับสนตรงที่เขาอะรู้สึกยังไงกับเรากันแน่ การกระทำของเขามันมีอะไรมากกว่านั้นไหม แต่ว่าเราอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนสภาวะตอนเนี้ยเราพยายามที่จะรักษารักนี้ให้มันยังดำรงอยู่ต่อไปอะไม่รู้ว่าสถานะเราตอนนี้คือคบกับเขาหรือยัง หรือว่าเป็นแค่ความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน แล้วกำลังคิดสับสนอยู่ว่าเขาจะเอายังไงจะขอเราคบไหม หรือว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่วันหนึ่งก็ไม่ชัดเจนอย่างนั้นแล้วก็ห่างหายจากกันไป แต่ว่าเราอะตอนเนี้ยคือเราชอบเขาไปมากแล้ว เราก็รู้สึกเหมือนไม่ได้อยากที่จะไปมองหาใครใหม่อะ งั้นทีนี้เราจะมาดูที่ว่า ความสัมพันธ์ เขามีอะไรอยากฝากบอกเราสิ โอเค สิ่งที่ คนที่เราถามถึงเขาฝากมาบอก นะ ฝากเรามาบอกสิ <laughs> เหมือนเขาจะบอกว่า ไอ้สิ่งที่เราคิดสับสนอยู่ในหัวว่าสรุปแล้วเขาจะเอายังไงอะ ถ้าหากว่ามันเป็นความสัมพันธ์ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นแค่การที่มีความรู้สึกดีๆร่วมกันแต่น่าจะยังไม่ได้คบกันนั่นแหละ เขาอยากจะบอกว่า เขาโอเคแล้วก็พอใจกับการที่เขาเป็นอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว เขาไม่ได้อยากที่จะ เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์อะไร คือเขาก็พอใจกับการอยู่เป็นโสด มีความสุขด้วยตัวเองแบบนี้ เขาอะ กลัวว่าไม่รู้นะว่ามันเป็นความกลัวหรือว่ามันเป็นแค่ความคิด เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปถามความรู้สึกของเขาอะเนาะ แต่ว่าถ้าหากว่า ตัวเราอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอยู่แล้ว เราก็น่าจะเดาออกไหมว่า สรุปแล้วเขาชอบหรือไม่ชอบเรา แต่เขาอะพอใจกับการอยู่อย่างนั้นใช่ไหม แล้วเขาไม่ได้อยากที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่าเขาอะคิดว่าถ้าหากเขามาจริงจังมาพัฒนาความสัมพันธ์น่ะ มันจะเกิดเรื่องที่ มันไม่โอเคขึ้น เช่น อาจจะเลิกกันจบกันไม่สวย เขาไม่ได้รู้สึกอยากที่จะมาพยายามอะไรในตอนนี้ มันเหมือนที่ผ่านมาในอดีตเขาอาจจะ เจอเรื่องอะไรก็ตามที่เขาเคยพยายามมันมาก่อนน่ะ แล้วมันทำให้ตัวเขา มัน เหมือนมันไม่ได้สมหวังดั่งใจเขาอะ เหมือนเขาพยายามไป แล้วทุกอย่างที่เขาพยายามอะ มันผิดหวัง เหมือนตำน้ำพริกแล้วก็ละลายแม่น้ำไปหมดเลยอะ มัน ถ้าหากว่าเราพยายามที่จะเรียนหนังสือ พยายามจะได้เกรด4เงี้ย เราแค่อ่านหนังสือตั้งใจเรียน เทคคอร์ส ให้คนช่วยสอนอะ เราก็ยังการันตีผลลัพธ์ได้ใช่ไหมว่ามันจะเป็นไปตามที่เราพยายาม ไม่ว่าเราจะพยายามลงทุนทำธุรกิจ หาเงินเพิ่ม พยายามฝึกภาษาเล่นเกม ทุกอย่างมันมีผลลัพธ์ที่แน่นอนว่า ถ้าหากเราพยายามเราก็จะได้ตามนั้น ท่องศัพท์ก็จะจำศัพท์ได้เงี้ย แต่ครั้งหนึ่งในอดีตอะ เขาน่าจะเคยพยายามกับเรื่องความรักมา แล้วผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นไปตามนั้น แล้วเหมือนกับว่าเขายังเหนื่อยอยู่ ยังท้อ ยังไม่อยากที่จะมาพยายาม แล้วก็กลับไปเหนื่อยอะไรเหมือนตอนนั้นอะ เขายังเหมือนพอใจกับทุกอย่างที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ และยังไม่ได้อยากที่จะมาพัฒนาจริงจังอะไรกับเรา ซึ่งลองคิดดูว่า สมมุติว่าเขาชอบเราใช่ไหม เขาก็มองว่ามันก็ดูจะเห็นแก่ตัวกับเราไหมอะ ถ้าหากว่าเขายังไม่พร้อม แล้วชอบเราก็จริง แล้วเขาให้อะไรเราได้อะ เขาก็เลยไม่แปลกที่เราจะสับสนจากตัวตนในตอนแรกที่เราดูกันอะ เขาอะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาก็มองในอนาคตนั่นแหละ เขาก็เลยเลือกที่จะไม่เดินหน้าเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์อะไรกับเรา นอกจากที่ว่าตัวเขาจะมีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง แล้วเขาก็อยากให้เราอะมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองเหมือนกัน แล้วมันเป็นการตัดสินใจที่เขาอะคิดมาแล้วว่าเขาเลือกแบบนี้ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ คิดว่ามันน่าจะยังไม่ได้มีการเดินหน้าพัฒนาไปต่ออะไร ทำไมตอนนี้เราเจอแต่เรื่องราวแบบว่าไม่สมหวัง จากที่ตอนแรกเรามีแต่คนสมหวังในความรัก โอเค กองที่1จบแล้ว กองนี้เศร้าเนาะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ไปชอบคนอื่นเอาก็ได้ ผู้ชายคนนี้เขาก็ดูเป็นคนดีอยู่นะ ตรงที่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดที่จะมาหลอกลวงอะไรเรา ไม่คิดที่จะปล่อยให้เราเสียเวลา แต่ก็ไม่รู้สิว่าแล้วเขาชอบเราหรือเปล่า คนที่เลือกกองที่2 สำหรับตัวตนของคนที่เลือกกองที่2นะ เขาฝากฉันมาบอกว่า เหมือนกับว่าตัวเราเป็นคนที่ รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เราสามารถวิเคราะห์กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ แบบว่าคนอื่นเขาอาจจะใช้ชีวิตชิลๆใช่ไหม ไม่ได้ ค่อยคิดว่าทำไมเรื่องทุกอย่างมันถึงต้องมาเป็นอย่างนี้ ทำไมคนนั้นคนนี้ถึงทำแบบนั้น แต่ว่าตัวเราอะ เหมือนจะมี การคิดวิเคราะห์ได้ว่าทำไมคนคนนี้ถึงต้องเจอเรื่องแบบนี้ เหมือนเรามีความฉลาดอยู่ข้างในที่ไม่รู้ว่าเราเคยแสดงออกมาให้ใครรับรู้หรือเปล่า แต่เราคิดว่าถ้าหาก เป็นอย่างนี้เราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ คนสนิทหรือคนใกล้ตัวเราเขาจะต้องรู้ว่าเราเป็นอย่างนี้ เราเป็นคนที่ชอบใช้เวลาไปกับการชอบคิดวิเคราะห์ ถ้าหากเราได้เกิดเล่าเรื่องอะไรที่เรารู้อย่างเงี้ย เราจะเล่ายาวนานมาก เราจะเล่าแบบ ไม่จบ เป็นคนที่มีเรื่องเล่าในชีวิตเยอะ ก็บางทีคือการที่เราชอบคิดอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ เหมือนเขาเรียกว่าไงนะ เราไม่ได้เป็นคนที่สบายๆกับชีวิตขนาดนั้นน่ะ เหมือนเราใช้ชีวิต ให้มันดูเหนื่อยดูยาก บางทีคือเราก็อาจจะแอบๆเครียดๆในชีวิต ทั้งๆที่ เดี๋ยวมันก็มีเรื่องใหม่ๆอะไรเข้ามาในชีวิตอะ แต่ว่ามันก็เป็นตัวตนของเราอะเนาะ จริงๆก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก เสร็จแล้วก็ เรื่องความรักความสัมพันธ์ เหมือนกับว่า ตัวเรา ในตอนเนี้ยดันมาเจอความรักแบบที่เราเคยวาดฝัน แบบที่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมา เจอหรือประสบพบเจอความรู้สึกแบบนี้ มันอาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนกับการที่เราเคยดูหนังบางเรื่องอะ แล้วเรารู้สึกอินมาก แล้วเรารู้สึกแบบ มันน่ารักจัง โรแมนติกจัง แล้วเราไม่เคยคาดคิดว่าความรู้สึกแบบนั้น เรื่องราวแบบที่เราเจอในหนังแบบนั้นน่ะ มันจะมาเกิดขึ้นกับเรา แต่ว่ามันก็ดันกลายเป็น สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ขึ้นมา ซึ่งเรายังไม่รู้ว่า เรื่องราวที่ว่ามันเป็นยังไง เราเปิดไพ่ถามสถานการณ์ความรักแล้ว คือคนที่เลือกกองที่2 เหมือนกับว่ามันเป็นความรักที่ มันไม่มีทางเป็นไปได้อะ แล้วเราก็เหมือนรู้ตรงนั้นดี ทั้งๆที่เราอุตส่าห์เจอคนที่เราวาดฝันไว้แล้ว แต่ตอนนี้คือเราก็ทำได้แค่ต้องอยู่กับตัวเองไป เพราะฉะนั้น เราก็มาดูกันดีกว่าว่า เขาคนนั้นมีอะไรอยากจะฝากมาบอกเรา เอาจริงตอนแรกเราคิดว่ากองที่แล้วว่า ผิดหวังเศร้าแล้วคือกองนี้ก็ผิดหวังแล้วก็เศร้าเหมือนกันเลยอะ แต่เรื่องราวไม่ค่อยเหมือนกัน คือเรื่องราวของคนที่เลือกกองที่สองอะสิ่งที่เขาฝากมาบอกเรานะ เขาบอกว่า ในสภาวะที่มันเป็นอยู่ในตอนเนี้ย ทุกอย่างคือมันก็ได้ ชัดเจนมันเห็นกันอยู่แล้วว่ามันเป็นความรักที่มันไม่มีทางเป็นไปได้ จากการ อาจจะเรียกได้ว่า มัน ผิดที่ผิดเวลา หรือไม่ก็เป็นเหมือน คนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ก็ได้ เขาอะ ตัวของเขาเองอะตัวของเราอะ น่าจะเป็น คนที่มีอะไรดีกว่าเขานะ แต่ตัวเขาอะ เหมือนเขามองว่าตัวเองมันไม่ได้คู่ควร อะไรในความสัมพันธ์ อันนี้ เขาก็เลยทำได้แค่เลือกที่จะต้อง ปล่อยเราไป แม้ว่าใจจริงๆเขาอะเขาไม่ได้อยากที่จะปล่อยเราไปหรอก แต่เหมือน สุดท้ายคือมันก็ต้องยอมรับความจริงอะ เพราะว่า มันเป็นเวลาที่มันไม่ใช่ เหมือนมาเจอกันในวันที่ ศีลมันไม่เสมอกันมาเจอกัน แบบที่ว่าถ้าหากเลือกที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสุดท้ายคือมันก็จบลงไม่สวยอยู่ดีมันเลยต้องมีการใช้ตรรกะเหตุผล พยายามที่จะเด็ดขาดกับตัวเอง แล้วก็ต้องพยายามที่จะยอมรับความเป็นจริงให้ได้ ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นได้แค่ความรักที่ไม่มีทางจะเป็นไปได้ จำเป็นที่จะต้องปล่อยทุกอย่างออกไป พยายามที่จะทำให้การกระทำหัวใจและสมองอะมันไปในทางเดียวกัน แต่คือ ในใจเนี่ย เจ็บเจียนตายเลยนะคือมัน ทุกข์มาก เหมือนกับว่า ตัว เราที่ว่าเศร้าแล้วอะตัวเขาเองก็เศร้าไม่ต่างกัน สุดท้ายเรื่องราวทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็เป็นได้แค่เรื่องในจินตนาการ ไม่ว่าจะเคยคิดฝันอยากที่จะคิดว่าความรักนี้มันจะเป็นไปได้ มันจะดีมากกว่านี้ จะเป็นเหมือน ในนิยายที่มันจบลงอย่างสวยงามแต่มันก็ไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นน่ะ ตอนนี้คือเขาอะมีแต่ความรู้สึก เศร้า ดิ่ง ดาว แต่เขาอะไม่ได้ อยากให้เราไปรู้สึกเศร้าแย่ดิ่งดาวอะไรกับเขาหรอกนะ เขาอยากให้เราเลือกที่จะไปเดินหน้า ถึงแม้ว่าการถ้าหากว่าวันหนึ่งเราเกิดไปเดินหน้ากับเขาได้อะ เขาจะรู้สึกไม่โอเค แต่เขาก็รู้สึกว่ามันไม่มีทางไหนที่มันจะดีไปมากกว่านี้ได้แล้วอะ ไม่ได้อยากจะให้เราไปมีใครใหม่หรอก แต่ในความเป็นจริงคือมันไม่สามารถเป็นมากกว่านี้ได้ ตัวเขาก็ไม่ได้โอเค แล้วเขาก็คิดว่าเราก็ไม่น่าจะโอเค แต่เขาก็ไม่โอเคเหมือนกันที่จะต้องมาเห็นว่า เรามานั่งผิดหวังแล้วก็เศร้ากับเขาอะ ถ้าหากมันยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอะ มันก็ไม่มีอะไรดี สุดท้ายมันก็ได้เป็นแค่ คนที่ใช่ในเวลาที่มันไม่ใช่ สุดท้ายแล้วเหมือนเขาคาดหวังนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้จบอย่างที่มันควรที่จะเป็น แต่เขาก็คาดหวังให้เรากับเขาอะจบกันด้วยดีแบบที่ไม่ต้องมามีปัญหาอะไรกัน เป็นเหมือน คนในความทรงจำที่ดีต่อกันไป เหมือนหนังเลยเนาะ สตอรี่ของคนกองที่สอง แต่เศร้าจัง อ่านเองก็เศร้าเองหดหู่อะ โอเค ไหนๆหลังจากที่ทั้งสองกองในวันนี้ก็เศร้ากันไปทั้งคู่แล้ว มาฟังเรื่องเราเมาส์ดีกว่า ไม่มีสาระหรอก แต่ก็อยากเมาส์ไปเรื่อยๆ คือ ขายไพ่เก่าเพื่อซื้อไพ่ใหม่ คือเรา แล้วแบบว่าโทนมันช่างแตกต่างกันมากเลยดูสิ ไพ่ Dark Wood คือ ความ dark แต่เราชอบกระดาษเขามากเลยนะ คือแบบว่าคนอื่นเขาคงจะบอกเราว่ากระดาษแบบนี้มันบาง ซึ่งเราก็ว่ามันบางจริงแหละ แต่ว่าที่แน่คือมันไม่หนักไง แล้วมันก็อันใหญ่มาก สับลื่น สับง่าย เวอร์เวอร์ เอาจริงภาพมัน dark มากเลยอะ แต่ว่าเราซื้อมาเพื่ออ่านแนวแบบ Shadow Work ไปค้นพบมา แล้วก็ ก็ดีนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะค่อยได้ใช้หรือเปล่า แต่ว่าแบบชอบอะยังไงก็ยังชอบไพ่นี้อยู่ดี ตอนนี้คือไม่มีไพ่ไหนที่เราจะสามารถขายต่อเพื่อเอาไปซื้อของใหม่ได้แล้ว นอกจากการที่ไปลงทุนซื้อของใหม่เลย ส่วนไพ่นี้ทุกคนมันคือไพ่ Tarot of the Divine มันคือไพ่การ์ตูน ไพ่นิทาน ของคุณโยชิ โยชิทานิหรือเปล่า จำชื่อไม่ได้ โยชิแหละ จำชื่อได้นี่นะ <laughs> ชื่อเขียนอยู่นี่ คุณโยชิโยชิทานิ คือเป็นไพ่นิทานที่แบบรวมเรื่องราวของ เขาเรียกว่าไงนะ นิทานของทั่วโลกอะทุกคนเราชอบไพ่นี้มาก หกถ้วย เอาจริงชอบหกถ้วยของแทบจะทุกสำรับเลยอะโดยเฉพาะอันนี้คือสวยอะสวยเลยเบอร์นั้น ถามว่าความหมายดีไหมไม่รู้แต่ชอบไพ่ไว้ก่อนแหละ แบบมันก็ดีในบางคำถามอะเนาะทำไมไพ่เรามีแต่กลับหัววะกองนี้ หรือเราเปิดเจอแต่อันกลับหัว อยากจะเล่าเรื่องราวของนิทานบางอันในนี้ให้ฟังแต่เราหาไพ่ที่ว่าไม่เจอ อันนี้ก็ได้ ถือซะว่าฮิวใจจากความเศร้าจากการที่เราไปเลือกกองนู้นมาเนาะ ไพ่ห้าเหรียญเนี่ย อันเนี้ยมันคือเรื่องเด็กหญิงกับไม้ขีดไฟใช่ไหม คือเดี๋ยวนะ แต่เรื่องนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วปะมันคือเรื่องของเด็กน้อยที่ต้องมาขายไม้ขีดไฟในวันที่หิมะตกหนักและจะกลับบ้านไม่ได้คือถ้าขายไม้ขีดไฟไม่หมดอะแต่คือน้องเขาก็หนาวไง ก็เลยเอาไม้ขีดไฟของตัวเองที่ขายไม่ได้มาจุดให้ความอบอุ่นกับตัวเองอยู่อย่างนั้นจนสุดท้ายคือไม้ขีดไฟก็หมดก็ดับ แล้วความหมายของไพ่ห้าเหรียญน่ะ คือแบบมันเป็นความหมายที่แย่นะ ขัดสน เศร้า โดดเดี่ยว ทุกข์ ตกต่ำ มันเป็นความหมายที่ไม่ค่อยจะดี แล้วเขาก็เลือกเอาเรื่องของเด็กหญิงเนี่ย ความตกต่ำทั้งหลายแหล่มาเป็นของไพ่เนี่ยเราแบบ โอ้ คิดได้ยังไงนะ เก่งแท้ จริงๆอยากเล่าของไพ่อื่นอีก แต่ก็ไม่รู้จะเล่าอันไหนดีอ่ะ แค่นี้ก็ได้ เอาเป็นว่าคลิปวันนี้จบแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย